สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมา รีวิวรถป้ายแดงของป้าปุ้มนะคะ นี่ ป้ายแดงก็สีแดงเลยนะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ <laughs> รุ่นเขาเป็นรุ่น A2000 JNT นะคะ ป้าปุ้มสั่งมาจากร้านที่ เซียรังสิตนะคะ เป็นร้านขายจักรยานไฟฟ้านะคะ ในราคา 18,900 ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ มี 3 เกียร์ เกียร์ 1 ตรงนี้นะคะ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เมื่อกี้ป้าปุ้มไปขี่มาแค่เกียร์ 1 นี่ป้าปุ้มก็ว่าแรงแล้วนะ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เกียร์ 3 นี่ความเร็วสูงสุดนี่ได้เกือบ 70 กว่ากิโลเลยนะ เมื่อกี้นี่ป้าปุ้มดูแต่ป้าปุ้มไม่บิดนะไม่ไหว คือยังไม่เคยขี่ จักรยานไฟฟ้านะคะ เคยแต่ขี่จักรยานปั่นเนาะ อันนี้ป้าปุ้มซื้อมาทุ่นแรงนะคะ เผื่อ จะไปขายของก็ปั่นจักรยานไม่ไหวนะคะ ก็เลยซื้อเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ นี่เขาจะมีที่ถีบให้นะคะ กรณีฉุกเฉินถ้า ขี่ไปแล้วแบตหมดแล้วก็ ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงก็ ปั่นกลับเอานะคะ แต่คิดว่าก็คงจะเหนื่อยอยู่นะ <laughs> กว่าจะถึงบ้านเนาะ รุ่นนี้เขาก็มีตัวนี้มาให้เลยนะคะ นี่ แล็กท้ายรถเนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับใส่กระเป๋าไรเดอร์เลยนะ นี่ของป้าปุ้มมีกระเป๋าไซส์ 22 นะคะเนี่ยใบเล็กสุด ที่ยังเหลือๆเลยเนี่ยเห็นไหม ไปสั่งกระเป๋าใบใหญ่กว่านี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้สายรัดเนี่ยตรงเนี้ย เราก็ใช้สายรัดรัดกระเป๋าได้เลยเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ ใบนี้ก็จิ๋วไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงป้าปุ้มอาจจะสั่งใบใหม่นะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เขามีตะกร้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มีตะกร้าให้ด้วย ใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่เล็กนะ ใหญ่มาก แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ ตรงนี้นี่เป็นปุ่มนี้ไฟหน้านะคะ ปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตรรถนะคะ นี่เขาแถมตัวจับโทรศัพท์ให้เราด้วยนะคะ เอาจริงๆนะ ช่วงนี้น้ำมันมันแพงเนาะตัวเนี้ย เหมาะกับการที่จะแบบ พนักงานไรเดอร์นะ รับส่งอาหารอยู่ในหมู่บ้านนะป้าปุ้มว่ามันประหยัดค่าไฟดีเนาะเนี่ยเห็นไหม speed จะมี3 speed นะ แต่แค่ speed เดียวป้าปุ้มก็โอ้โหไม่ไหวแล้วนะ เมื่อกี้ไปหัดขับมา นี่แบตเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เปิดตรงปุ่มนี้ มีกุญแจ ไขนะคะ แล้วก็เปิดมาเป็นแบตแบตสามารถถอดยกไปชาร์จได้ หรือเราจะชาร์จ โดยตรงเลยก็ได้เพราะว่าปุ่มชาร์จเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ เข้าท่านะ แล้วก็มีตัวที่วางเท้า ตัว นี่ ยก พักรถนี่ เวลาเราจอดนิ่งๆนี่มันจะมีเขามีให้2อันนะอันนี้ จอดแบบเอียงข้างนิดนึงอันนี้ก็ตั้งแบบตั้งตรงเลยนะที่พักเท้าแบบตั้งตรง สมมุติเรา มีของหรือขนมขายท้ายรถนี่เราก็ตั้งรถได้ตรงเลยนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีที่ป้าปุ้มดูนะมีสีดำสีแดง สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง พอดีป้าปุ้มโทรไปถามไม่ใช่โทรเลยคุยทาง Messenger นะทาง TikTok ของทางร้านเขา ทางร้านบอกว่ามีแค่3สีตอนนี้ก็คือดำ แดงแล้วก็น้ำเงินนะคะ คิดอยู่นานว่าจะเอาสีอะไรดีดำมันก็ดำไปทั้งตัวเลยสนิทเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรก็เลย เอาสีแดงก็แล้วกันเผื่ออนาคต รุ่นนี้มันสามารถอัปเกรดได้เพราะป้าปุ้มไปดูในช่อง YouTube มันอัปเกรดได้นะคะ ถ้าถูก รางวัลที่1ก็ <laughs> นี่โครงตรงนี้เดี๋ยวป้าปุ้มว่าจะไป อัปเกรดให้เป็นสีชมพูเลยนะ เข้ากันธีมแบล็คพิงค์ไปเลยนะ แบล็คพิงค์ นี่เขามาส่งมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะป้าปุ้มก็เสียดายนิดๆนี่มีตำหนิ แต่ไม่เป็นไรอย่างว่าของใช้งานเนาะ ก็คงไป test ให้ลูกค้ามาแล้วหลายคันเนี่ย หรือจอดอยู่ในโชว์รูมก็ไม่รู้นะเพราะว่ารู้สึกมาก็ฝุ่นเยอะนิดนึง ป้าปุ้มก็เลยทำความสะอาดไปแล้วนะคะนี่ มีไฟท้ายไฟหน้าไฟหลังเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะคะเอาจริงยางนี่ไม่เล็กนะ ยางตันแต่ต้องสูบลมนะคะ ใหญ่อยู่นะ ป้าปุ้มเห็นป้า ที่รู้จักเขาจะขี่จักรยาน ไฟฟ้าเนี่ยแต่มันจะรุ่นเล็กกว่านี้นะคะราคา 6,000 หรือ 7,000 เนี่ยอยู่ประมาณนั้นนะแต่คันมันจะเล็กกว่านี้นะคะ นี่ป้าปุ้มไปลองขี่มา ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะแต่เวลาเราขี่แล้วเราบิดเราก็รู้สึกเบาอยู่นะแต่เวลาตอน ขึ้นไปนั่งเนี่ยรู้สึกแบบมันมีน้ำหนักเนี่ยเพราะว่า ลุงเปี๊ยกบอกว่าแค่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักแล้วนะคะสามารถอัปเกรดเป็นแบตลิเธียมได้นะคะ แต่ป้าปุ้มต้องไปเช็คก่อนนะคะว่ามันประมาณราคาสักเท่าไหร่นะ นี่ ไอตัว rack เนี่ยถ้าเราอนาคตเราไม่ได้ ส่งของหรือว่าใส่ตะกร้าหรืออะไรเนี่ย เราสามารถถอด rack ตรงนี้ออกได้นะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อเบาะมาใส่เป็นเบาะนั่งได้นะคะตัวนี้ เดี๋ยวป้าปุ้มก็จะพาลุงเปี๊ยกซ้อนไปเที่ยวนะคะแถวนี้เที่ยววัดเที่ยว <laughs> ไปช้อปปิ้งซูเปอร์อะไรแถวนี้นะ พาลุงเปี๊ยก ชิวๆนะคะนี่ ตรงนี้เขาก็จะมีช่อง เอาไว้ใส่ จะบอกว่าใส่แก้วน้ำก็ไม่น่าได้เนอะ ใส่ของกระจุกกระจิกอะ กุญแจนี่เขาก็จะมีให้อย่างละ2ชุดนะคะ อันนี้เป็น เปิดกล่องแบตนะคะ2ชุด แล้วก็มีรีโมท2ชุด แล้วก็กุญแจสตาร์ท2ชุดนะคะ มันสตาร์ทได้2แบบนะคะ สตาร์ทโดยใช้กุญแจเสียบตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ กับกดรีโมทได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะมีปุ่มล็อก อันนี้ปุ่มล็อก กด2ครั้งนี่คือสตาร์ท แล้วก็ ปุ่มปลดล็อกนะคะ ถ้าเราล็อกไว้แล้วเราไปเข็นเมื่อกี้มีสัญญาณเตือนร้องตี๊ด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 ด้วยนะคะ กันขโมยเนาะ นี่นะคะ JNT นะคะ เขาจะมีคู่มือมาให้ คู่มือการใช้รถจักรยานไฟฟ้านะคะ แต่มันอันนี้มันรูปมันไม่ใช่รุ่นของมันนะคะ แต่วิธีการใช้งานก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะต้องไปสั่งซื้อหมวกกันน็อกหน่อยนะคะ เพราะว่า โอ้โห บิด20-30นี่ก็ลมตีหน้าน่าดูเลยนะ ถ้ามีหมวกกันน็อกมันก็คงจะ safety ด้วยเนาะ นี่โอเค ให้ดูไกลๆนะคะ น่าใช้นะคะเนี่ยเขาบอกชาร์จครั้งหนึ่ง ต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ย เสียค่าไฟไม่เกิน10บาทนะคะเขาว่ามาเนาะ <laughs> อันนี้ดูในช่อง YouTube เขาว่ามานะ ไม่เกิน10บาท แล้วก็ เนี่ยมันน่าใช้ตรงที่ว่ามันช่วงนี้น้ำมันมันแพงไง ถ้าเรามีอย่างนี้สักคันหนึ่งเราก็ไปจ่ายตลาดใกล้ๆบ้านเนาะ ไม่ต้องขี่ จักรยานให้เมื่อยแล้วก็ขับ หรือขับรถยนต์ไปก็เปลืองน้ำมันใช่ไหม อย่างเงี้ยมันก็โอเคประหยัดดี แบตเตอรี่นี้อายุการใช้งาน 1-2 ปีนะคะบอกต้องคอยเช็คเนาะ แล้วชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยอย่าให้เกิน8ชั่วโมงนะคะ อย่าชาร์จค้างไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทำให้ แบตมันเสื่อมไวนะ อันนี้เขาบอกมา โอเคค่ะ จบการรีวิวนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มแปะลิงก์ร้านที่ป้าปุ้มซื้อให้นะคะ ว่าซื้อจากร้านไหนนะ เพราะว่าราคาเนี้ยมัน บอกได้เลยนะ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ 18,900 มันเหมือนน้องๆมอเตอร์ไซค์นะ เร่งแบบเมื่อกี้คันเร่งแบบเขาบิดให้ดูนะ เกียร์3นี่70กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ระยะทางในช่อง YouTube ท่านหนึ่งเขาบอกว่าได้ประมาณ 60 กิโลเลยนะ ต่อการชาร์จ1ครั้งนะ น่าใช้ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ พอดี มาใช้แบบนี้กันดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปง้อน้ำมันแล้วแพง <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ